ใครจะเปิดก็เปิดไม่ใช่กูละหนึ่ง
Good. He thinks you're a
cutscene เหมือนเดิมไหมอยากรู้นะ
Yeah. I'm telling you, something's not right about that place. Gather all the information
ตัวใหม่ตัวอะไรอะแครอทขอตัวดีๆนะอย่าบอกนะตัวเดิมอีกอะอันนี้ต้องอัดไหมไม่ต้องไม่ต้องเราก็ได้มั้ง อ้วน พูดทำไมเข้ากันไปเร็วจัง กระต่ายตัวใหม่
โอ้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 ไข่เข้ามาปีนหัวเลย
ออกไปได้ไหมออกไปทำไหม
อุ๊ย เพิ่งรู้ว่ามีกล้องด้วย
ได้ อุ้ยมีกดอะไรอะกดอะไรอะ
มินอยู่ไหนอะ
อ๋อไม่ใช่เออห้อง save มันเป็นเหมือนกล้องไอ้นี่แต่ ไม่เคยกดเลย
ออกกล้องแบบ กล้องแบบไอ้นี่ใช่ไหม
อืม
กล้องแบบไปไหนอะ บุรีเดินไปเลยรออะไรเติมกินน้ำก่อนไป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 จะไปไหนไป
เราไม่เอากลัว
ดูไล่กัน
เอ้ย
กลัวน้องมีนไปด้วยพี่กลัว
หนูอยากอยู่คนเดียวพี่หนูเป็น introvert
ไม่เป็นไรพี่ก็ขอเป็น
อ้าว
introvert ด้วยอีกคนนึง
อ้าวไอ้นี่รูดอีกแล้ว
อ้าว
พูดจริงปะ จริงก็ ดูนะดูกัน
เฮ้ยวิว วิวอย่าวิ่งมาแบบนี้มันน่ากลัว นี่มันหายออกไปจากแท่นไปไหนหมดแล้วอ๋อยังอยู่ กัดเว้ยโฟกัส
ทางตันก็ไม่เป็นเครื่องนี้รุ่น ไอ้เศร้านะนั่งดูเอาไป โอเคมาพี่พร้อมแล้ว เราทำอะไร อุ้ยอันนี้คือเกมใหม่เหรอ
อืม
อู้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 
มันร้องกันแต่อยู่ไหนก็ไม่รู้
อ้วนเอาไงอ่ะ
วิวเราปลอดภัย
ทำไงพี่เหมือนใครเอาลำโพงมาแปะไว้ตรงประตูเลยเนาะ
เอ้ยใครโทรมา
อันนั้นมันพุงไม่ใช่เหรอ พี่เจียนน่าจะพอกับ
ใครโทรมารับโทรศัพท์
ซ้อมกันหรือเปล่าไม่น่าไม่รู้ แต่แป๊บนึงมาช่วยหน่อยดิ
อยู่ไหนอะ
<laughs> เราติด
อยู่ อยู่
อยู่ไหนโอ้
backstage
ห้อง
ยโฟกัสวิ่งชนโอเคโอเค
ใช่อยู่ backstage เครียดเลย ช่วยด้วย
อ่าน่าจะรอดละ
อ้าว
เรียบร้อย
ก็มันจะแบบว่าน่าจะรอดแล้วออกไปกันเออ
อ้าวมันไม่ยอมเดินมา
เอา
โฟกัสวิ่งไปเลยเอาเก้าอี้มีเก้าอี้ไหมอะเอาเก้าอี้ปลาดิ
เอาเลย เอาไงอ้วนเอาไงดี
พี่
ไม่มีเหรอ
อ้วนจะทำอ้วนจะทำหน้ากับพี่อย่างนั้นงั้นพี่กินรอนะ สู้ๆ
อ่ะถ้าพี่กินหนูก็กินอ่ะ
วายโฟกัส โฟกัสอย่าดันแบบนี้เป็นเด็กไม่ดีเลยนะ
แล้วมันเปิดประตูขึ้นมาแล้วทำไงอ่ะ
มันเปิดไม่ได้เองอะลองเปิดส่วนโอ้ยมาเอาวิวโดนแดก
อุ้ย มันแคมอ่ะ
จริงออกไปไงอ่ะ หรือว่าเราต้องยอมตุยวะ
มันไม่ยอมวิ่ง และ
อ้วนพี่ว่าเราต้องตุยวะแต่เขากินข้าวอ่ะ
ตุยเลยตุยเลย อุ้ยอุ้ยมันไล่โฟกัสแล้วอุ้ยโฟกัส
อ้าว
อุ้ย
ไก่วิ่ง
โอ้โหอ้วนออกไปเกลือพี่ตีเลย
อีโกงไอ้ลิงลิงไปไอ้ลิงอ้วง
โฟกัสช่วยพี่ด้วย
ลิงสีส้ม
พี่โดนไก่ไล่ อย่าอย่าปิดประตูอย่าปิดประตูไก่อยู่ข้างหลัง
แปลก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 
เราต้องเอาเทปไปใส่ปะ เฮ้ยไอ้นี่ไม่ไล่ไอ้นี่ไม่ไล่แล้วไปไปไป
ระวังไก่ใครหันหลังอยู่ระวังไก่ข้างหลัง
มันคือลิงเหรอมันคือเรืออุตัง ช่วย
ไก่ไก่
ช่วยไม่มีเราไม่ปิดประตูเราไม่ปิดประตู
ไก่เอ๊
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไก่ ไก่จิกไก่จิก
วัน
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> เฮ้ย
ทำไมเราถอดเสื้ออยู่คนเดียว
ไง
เฮ้ยมันมุดมามันมุดมันมุดมันมุด
โดนยังไก่
มุดหรืออ้อมมุดหรืออ้อม อ้าวอ้าว go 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 go
โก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 
go
วิ่งมาแล้วให้โกโกไม่รู้ให้โกไปไหน มันอยู่ไหนอะ
มันมุดอีกแล้วอ้วน
มุดหรือฝั่งนี้เอาดี
ยังปลอดภัยยังปลอดภัยดีใช่ไหมอ้าว
มุดมุดอยู่ดี
อ้าวไม่ใช่น้องมีนแล้วน้องมีนไปไหน
ยุ้ยแย่ละหนูปิดประตูขัง
กัดไอตัวนั้นขยับ
ไม่มันมุดออกได้มันมุดมันมุด
อ๋อท่อท่อขอขอโทษขอโทษ
กลับมากลับมาไอตัวกลางขยับตัวกลางขยับ โอ้ยไม่ใช่ตัวกลางแล้ว
โค้ดสี่ห้าศูนย์สาม
อ่า
น้องมีนระวังโอ้โหโอ้โหน้ำมันไก่ไก่ไก่
จุก
มีคนเปิดไปแล้วสี่ห้าศูนย์สาม
จุก
เปิดแล้วโอเคโอเค
จุก
เฮ้ยรอบ
แอบแลกกันแลกกันแลกกันจุก
รอบนี้อย่าเก็บของแล้วออก รอบนี้อย่าเก็บของแล้วออกเกมนะเว้ย
จุกจุกจุกวิ่งแล้วจุกไม่ไหว อ้าว
โดนอยู่ดี <laughs> สงสัยตัวอ้วนไป
โอเค แต่พี่เก็บเทปมาละ
จริงอุ้ยแล้วใครปิดประตูเปิดเฮล
อ้าว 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 บาร์มัน
เอาอะไรอะ
เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้ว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 
อุ้ย ใครก็ได้มุดท่อไปเปิดเฮียชิบหายแล้ว
หนูเห็นหมาป่าเกิดหนูก็เครียดละ
เปิดค่ะ ประตูเปิดประตู
เปิดแล้ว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 เปิด
ประตูไหนมีที่ประตูนั้น
อุ้ยมี candy ให้เก็บจริงด้วย
ฮาวีนไงฮาวีน แปลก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 
อุ้ยใคร ใครมันคานไปโดนไล่
แปลกแปลก
แป๊บนึงดูเทปให้
อุ้ยอุ้ยหมามา
แหมมึงกินกูเป็นโจ๊กเลยนะ
โฟกัสหมา อ้าวสวัสดีวิว
อีกอีกอีกเยอะเปล่า
อ้าวแล้ววิ่ง
หนูเพิ่งวิ่งออกมาเองพี่ น่ากลัวเนาะ
วิ่งโคตรวินวอล์กอะวิ่งถอยหลังอะ
เฮ้ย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 พี่ลีพี่ลีกลับมาใหม่พี่ลีกลับมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร ออกไปยังไม่ถึงไหนเลยอุ้ยอุ้ยพี่ก็วิ่งกลับมาด้วย
ดูดูมันวิ่งดิ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าวิ่งอย่างนี้อย่าวิ่งอย่างนี้โอ้
ไหนอยู่ไหนอะ น้องมีนดูนี่น้องมีนดูนี่ดูข้างในเนี่ย
โอเค
นู่นนู่น อยู่ติดมุมเลยอะกลัวจัดอะ
เพราะผมไม่เกี่ยว
แต่หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดอ่านอ่าน
เฮ้ยเฮ้ยวิวอย่าปิด
โอ้ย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 เหี้ยตลกวะ
ไปเลยอย่าไปกลัววิ่งออกไปเลยวิ่งออกไป
กลัวกลัว
เก็บ candy เก็บ candy เก็บ candy เก็บ candy
ใช่ไหมมัน มันแคมพี่
ลากลากมันมาที่ไอ้นี่เครื่องหมุนหมุนน่ะ
เออ พี่แชมป์มันคืน
เก็บมันคืนด้วย
พี่จุกพี่จุกอยู่เว้ยมันวิ่งกลับไปแล้วมันวิ่งกลับไปแล้วมันวิ่งกลับไปแล้ว
เอาอะไรมาให้ผม
แล้วหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนี่
เฮ้ยเฮ้ยใคร
ใส่ไปยังอ่ะ
ใครเอามันมาใครเอามันมาไปไกลๆ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
รอบนี้ไม่กลัวเว้ย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
อยู่ไหนอยู่ไหน ไปด้วย
หนูไม่รู้เลยพี่พี่ไม่ไปดีกว่าพี่พี่พี่
โอ้ ไม่ไม่ไม่พี่ก็ไม่ไปแล้วกลับแล้วกลับบ้าน
พี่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 
เออโดนโดนโดนโอ้โห
ไม่มีไม่มีกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยตัวดิ้นเลยไอ้เชี่ย
พี่ หนูกลัวเหลือเกิน
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
ไม่ไม่โดนนานไงอ้วนเราเราไม่โดนจับสแกกันนานที่แบบว่าพี่โดนทีตัวพี่เด้งเลยอ่ะ
เหรอ
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรน่ะ
แล้วหนูยังต้องโดนไหม
เราโดนโดน
วิววิว
โดนทำไมหนูโดนตลอด
วิวพา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ ที่ไม่หวยเหรอเอ้ยเอ้ยพี่เหรอ
วิวพาตัวอะไรมาไม่รู้อะ
<laughs> เฮ้ย
วิวโคตรล่ออะ สักทีสักทีกันประตูน้องมินกันประตู
อุ้ย
เปิดประตูให้ให้วิวออกไปข้างนอกคนเดียว
ไปดิวิว
<laughs> หุย
อุ้ยหมีไล่พี่
ไป
พี่ลี
ไล่พี่
<laughs> ตกใจหมด
กำลังจะบอกว่าหลังพี่
จับดับเราไก่เลยเอาไว้
มันช้าไปแล้วมันจบแล้ว ไม่ใครโดนแดกข้างนอกตรงนั้นเมื่อกี้
อ๋อน่าจะคนนี้อะพี่ไงล่ะ
เนี่ยแหละ
ไปน้องมินอย่าไปกลัววิ่งออกมา
อืมพี่ไม่กลัวแต่หนูกลัว
เลย โอ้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 กลับกลับบ้านกลับบ้าน
น้า
กลับบ้าน สวัสดีนาย โอ้ยน้องมีนปิดหัว
พี่เห็นด้วยเหรอ ผมไม่รู้
อืม
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัววิ่งออกไปวิ่งออกไป
ไปเองพี่ไปเองพี่ไปเอง
เอออย่าไปกลัว
อ่ะโอ้
แล้วไป
เป็น
โอ้โอ้
แล้ว
ไงล่ะเป็นไงอย่าไปกลัว
โอ้กลับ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 
อันนี้มีพี่ อุ้ย
อ่ะ
ข้างหลังด้วยข้างหลังมีด้วยเหรอผม
ขอโทษครับ
ดื้อดื้อ
โอ้โห
ดื้อดื้อ
อ๋อรู้แล้วทำไมกูไม่เห็นมัน
มันแคมป์อ่ะมันแคมป์
เฮ้ยมันไล่พี่แล้วอ้วนมันไล่พี่แล้ว
แล้วกลับ อุ้ยมันออกมาเต็มเลย
เออดีแหละสู้ๆ
เอาวิวนี่ก็สรรหา
อันนี้
ปิดประตูใส่เลยปิดประตูใส่เลย
ล่อเนาะ ปิดประตูอัดดิปิดประตูอัด
ผมเอามาฝากไง พี่ทำอะไรอ่ะ
จะปิดประตูอัดซะหน่อยแม่ช้าไปนิดนึง
กลัวละแก๊งนี้อยู่ยาก ออกไปนี่น่าจะได้กลับเข้ามายาก
เออ อะไรใครทำอะไร
โอ้โห โฟกัสทำโฟกัสทำไม่ใช่เก
ก็อะไรอ่ะผมไม่เกี่ยว
เอาโดนนะข้างหลังนะเอาเอาเอา
มันหิวจัดเลยดูดิ
โคตรวุ่นวาย
กูเร็ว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 
มันไปแล้วพี่
โฟกัสเอาไปดิโฟกัสเอามันออกไป
อ๋อ
ไปวิ่ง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 
เออ
มันไล่ใครมันไล่ใคร
แล้วพี่ลีไม่มาล่ะอ๋อนี่พี่ลีผมผมผมไม่เห็น
หนีโหดจริงหนีโหดจัด
โฟกัสโฟกัสมันวิ่งตามโฟกัสเป็นฝูงเลย
โอ้มันมันดับ double เลย
เฮ้ยพี่ได้กุญแจมาแล้วพี่ได้กุญแจมาแล้ว
โฟกัสคือพูดถูกเรื่อง
เออดีใจด้วย
ได้กุญแจมาแล้วตีอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างช่วยด้วยช่วยช่วย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ข้างบนเยอะข้างบนเยอะไปแล้ว
โอ้ยพี่พี่
ไอ้พวกมันลงหาทางเลย
ให้อ่ะให้
พี่ตา ตา
เสียงโคตรทรมานนะ
ไอ้เหี้ย ดักสองทางเลยเว้ย
เสียงโคตรโหยหวนอะ
แล้วพี่ถือมาแล้ว ลิงอ้วน
วิ่งไปดิวิ่งไปดิเอาโดนลิงแดกเงา
ไปดับ
ใครก็ไม่รู้
อะไรดับนะ
เธอปิดตู้แล้ว
ไปดับ
น้องมีนมันไล่เราน้องมีนมันไล่เรา
อุ้ย
อุ้ยเปิดประตูแล้ว
มาไล่ไปรีมันไม่ได้ไล่หนู ไม่มีไม่มีปลอด
เอามาไล่ใคร
ปลอดภัยปลอดภัย
มานี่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 
ว้าไม่ไปไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปโอ้
เฮ้ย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 
โอ้ยข้างหน้าข้างหลัง
ไปแล้ว
อ้วนยืนทำอะไรยืนทำอะไรตรงมุมอะไรนะ
<laughs> อ๋อ safe zone safe zone จุดปลอดภัยหนูชอบอยู่
อ๋อ
เอาวิววิววิว
นี่อ้วนเดินเข้าไป เดินเข้าไป
เข้าไหม
เออเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ปิดประตูติดประตู
เข้าแล้วมีอะไร
เอาไปไหนกัน โฟกัสโฟกัสอย่า
เดี๋ยวที่บ้านหนูตื่น
น้องมีนน้องมีนอย่า
อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ
ไม่มันเก็บเสียงไหมเมื่อกี้
เอ้ย no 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 no
เก็บเก็บ
ใครปิดประตูอะ
เออสิ โอ้
โฟกัสติดบั๊ก
พี่พี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้เปิดพี่ไม่ได้เปิด
เชี่ยเชี่ยเชี่ยแต่พี่อยากพี่อยากพี่อยากจะบอกพี่อยากจะบอกว่า พี่อยากจะบอกว่าใต้หลังคาไม่ง่ายแล้วนะ ใต้ใต้หลังคาไม่ง่ายแล้วมีมีมีหนู
เออ เออ
ฮะ
เมื่อกี้ตัวพี่ดุ้งจริงนะเว้ย <laughs> ยังใครจะไปรู้เฮ้ยแต่ปากกาบแล้วแบบว่าไม่คิดว่ามันจะมีตัวอะไรวิ่งมา
ทุกคนไปไหนกันแล้วไปด้วย
โอ้โหพี่
อุ้ย
ใครอยากเก็บของ
ลี่พี่ลี่วิ่งออกมาพี่ลี่ไม่เห็นมันได้ยังไงอะ
พี่กัด หมาป่า
ทำไมน้องมีนมันติดบั๊กอยู่
เอาเลยใครใครอยากเก็บของใต้หลังคาเชิญเลยพี่พี่กลัว
ส่งจิหลัดไป
เอาไม่ไปไม่เอา
มันมีอะไรพี่ ข้างล่าง
ลองลองไต่หลังคาไปดูเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อ้าวแล้ว แล้วมันไม่เข้าห้อง safe zone
อืม
ไม่ทำไมมันมืดจังเลย
ขอ แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอเพิ่มพลังก่อน กินหมูปิ้งแป๊บ
หมูพิงเพิ่มพลัง มันมันซ่อมไฟยังไงอะ
หนูช่วยเพิ่มพลังพี่
พี่ลี่มัน
ทำไงอ่ะ
ระวังนะหมาป่าวิ่งแล้วนะ
เออเออ
แบบว่าโดนทิ้งอยู่ข้างล่าง ข้างบนคนเดียวแบบโดนเดียวจัดอะ
รถหมูปิ้งติดคอไม่ติดไม่ติดมาอ้วนตามพี่มาตามพี่มา ตามพี่มา มามาตามมา
เสียงโคตรอึกทึกกึกก้อง
ตามข้าพเจ้ามา
เฮ้ยหมาป่ามันเข้าห้อง
ไอ้สัตว์
แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอต เซอร์ไพรส์
เข้ามาเข้ามาใครจะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ตามข้าพเจ้ามาตามข้าพเจ้ามา
ไม่อยากไปด้วยแล้ว
บ๊ายบายเอาไปอ้วนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ว่าอยู่หันไปข้างๆไม่มีหมาป่าแล้วข้างหน้าคือ
พี่ลี่
ป่ามันไม่เข้ามา
อะไร
หมาป่าไม่เข้าแต่ไม่รู้ตัวอื่นนะเข้าเปล่า
อ้วนพอเข้าไปแล้วเราเดี๋ยวพี่รอตัวเราเรารอแล้วนอกเรารอเรามายืนรอ
<laughs>
แล้วมายืนรอฝั่งนี้เดี๋ยวพี่รอให้ พอพอพี่จูมันไปฝั่งนู้นเสร็จใช่ไหมเราเราขึ้นบันไดเลยนะเราเราขึ้นบันไดไปเลยโอเคนะโอเคโอเค
ส่งซีหลอดไป
เราเราจะทำกันอย่างนี้ ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รอตัวด้านล่างให้
ไม่แล้วพี่จะ ให้หนูขึ้นข้างบนหลังคาทำไมหนูกลัวมีตั้งหลายคน
เออเรามาแล้วหมา
ไปไปไปขึ้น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 
มันมันไล่หนูมันไล่หนูมันไล่หนู
ขึ้นไปเลยขึ้น
มันไล่หนูหนูขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โดนแน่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 
จ้
โดนแน่พวกขึ้นบันไดอะโดนแน่โดนแน่
ขึ้นไม่ได้
โดนแน่โดนแน่พวกขึ้นบันไดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
โดนแน่โดนแน่
วอะไรอะอะไรอะ
มันมีสกูปี้ดูอยู่ตรงเนี้ย
เดินชนไปเลยโดนชนไปเลย อย่า
เดินชนก็กลับมาห้องเดิมใหม่ไปเดินชนมันทำไมล่ะ
ได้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 
หมาพุดเดิ้ลมีหมาพุดเดิ้ล
ไหนพี่ดูอยู่ไหนพี่ดูอยู่ไหนฮะพี่ดูอยู่ไหน
เออสกูปี้ดูอยู่ห้อง safe แบบมาดิ
วิวก็วิ่งล่อมันวิ่งไปนู่นเลย
มานี่มานี่มานี่
วิววิ่งล่อมันไปนู่นอ่ะเออเอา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 
เออถูกทางแล้ว
เอากูแทงนะเว้ยกูแทงนะเว้ยกูแทงนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  อย่า อย่า
อ้าว
เออ
เฮ้ยมันตามวิวจริงๆด้วยวิวมันวิ่งตามตูดวิวไปแล้วนะ
ไม่เห็นอ่ะมันไม่ได้มา
มัน มันวิ่งไปแล้วเมื่อกี้นะตามตูดวิวโอ้
ปิดประตูเลยปิดประตูห้อง safe ไม่ให้ออก
my god มันตามสี่รถแทน แล้วนี่ถืออะไรเนี่ยกรรไกรอันเบอเริ่มเลย
ก็บอกแล้วมันต้องมันต้องมีคนขึ้นไปไอ้นี่ใต้หลังคา แทงแทงไม่ได้
พี่กับซีหลอดก็ stick กันไปดิ
ไม่เรานั่นแหละต้องเอาเราคนเดียวไม่ไหว
เอาเอาดูทำไม
เอาเอาหลายคนเอาหลายหลายคน
เอาหลายคนเลยเหรอ
คนเดียวไม่ไหวมามา เออเอาหลายคนหลายคนขึ้นไปขึ้นไปปิดประตูก่อนได้ปิดประตูก่อนได้เผื่อไอ้ไอ้พี่ดูมันเข้ามา
คือการที่ยังไม่รู้ความหมายอ้าวใครโดนปิด
เอาขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ยแล้วทำไมกูโดนแดกอะ
เฮ้ยชิบหาย
พี่ลี่โอ้ยข้างหลังโคตรน่ากลัวพี่ลี่พี่ลี่พี่ลี่ยา
พี่ลี่อ่ะ
อุ้ยทำไมเปิด
สวัสดี
ไม่ทัน
ประตูไม่ได้
ครับ
แล้วเหมือนกัน
ปิดปิดจนแยกไม่ออกว่าอันไหนประตูออกประตูเข้า
<laughs> ช่วยผมด้วยผมติดตอนเนี้ย
อ๋อเมื่อกี้คือโฟติดพี่
อุ้ยไก่เดินไก่เดิน
ไม่ใช่ผี
อุ้ยอุ้ย
ผีเต็มเลย
ไกลไป
อุ้ย
ตอนเนี้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็เดินเลยหมาป้าหมาป้าหมาปุ้ยหมาปุ้ยหมาหมาหมา
ทางหมาป่วยอีก
หมาปุ้ยเดิน
พี่ดี้รู้ไหมว่าตรงนี้ยืนได้คนเดียวแต่พี่ดี้ยืนด้วยพี่ดี้ระวังนะ
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ใช่ไหมยืนได้คนเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาป่วยมากโอ้ my god น้ำมันตะสาบ
สุดมันยังไม่จบประโยคเลยมันกินเรา
บทสวยไม่ได้ช่วยอะไร มันมันคานอะไรอยู่นี่
ใครกินแซ่บอะได้ยินนะ
การฮัลโหล
พี่เองอ่ะ ขอเติมพลังแป๊บ
ดูดิ
อืมอะไร
โอเคเดี๋ยวคานด้วยว่ารอดแน่นอน มาไปยังมากลับเข้าที่อุ้ยยังไม่เข้าเอ้ยยังวิ่งยังแมทอยู่เลย
ยังยังพี่ยัง
โอ้ my god มีไก่ด้วย ข้างบนขึ้นไปช่วยเองเมื่อกี้เนี่ย
เออ
<laughs> การการออกมาแล้วการออกมาแล้ว
Manager office อุ้ยมามา มามามา
ลงมาลงมา
มามา manager มา manager โอ้โห
อ้าว อ้าวใครโดนแดก
ลมแรงซะด้วย มานี่อ้วนมานี่มานี่ปลอดภัยเร็วปลอดภัยไม่มีไม่มี ห้องนี้ห้องนี้ใช้ป่าเอเดสอง ตกตัวตกมันดูสวอมอ๋อ
อดีน้องมิน
โอเคพี่
พวกเราจะรอดไปด้วยกัน อ้าวโอ้โหประตูไปเปิดเองตกใจ
อุ้ย
อ้าว
ตัวตุย
อุ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยมันมันโอ้โหเหี้ยทำไมกูตุยอ่ะ
โอ้ my god
มัน โอ้โห
เข้าใต้โต๊ะไง
จำเลขด้วยนะ เลขเลขอะไรอ่ะ
เลขอะไรอะ
มีใครได้ฟังไหม
ไม่ได้ฟัง
อ่ะ
ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดสี่พี่
โอเคโอเค
โอ้ย
กูเตะจากกูเตะจากวันเทียนรับจากวันเทียนรับโอเคโอเค อุ้ย เพื่อนเพื่อนมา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 ช่วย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 
ไอ้แจ็คพอตแจ็คพอต
ช่วยใครก็ไม่รู้
แจ็คพอตตอนเนี้ย ผีติดพี่สอง
ได้ยินช่วย
สองสองตัวเลยตอนเนี้ย
แย่ละ
สองตัว
อ้าว
เจ้า
ติดอยู่ในห้อง
มันมันติดอีกแล้วมันติดไปอีกแล้ว
เพื่อนที่ไหนเรียกแต่รักนะ
เอาไงอะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยแล้วแล้วอันนี้มีคนเอาของในไอ้นี่ยังอ่ะในนั้นอ่ะ
ยัง
ได้
บอทมันยังติด
ถอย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 
หน้าประตูอยู่เลย
ถอยไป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 เออ แง่แตก
ไปแบบไหน
เกมเก่าเล่าใหม่มันมีไอ้นี่มันมีอัปเดตอะใต้หลังคาไม่มีตัวแบบ
อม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 
เท่กว่าเดิม อัพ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 
อุ้ยใครตัวผอมมุดเข้าไปแล้วอะ
เฮ้ย
พี่
โอ้โอ้โอ้
ของไปแล้ว อ้าวเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยผีมาผีมาแน่ จริงด้วยอืมแจ็คใจพอตเปียตัวก่อน
มุมอับอะมองไม่เห็น มุมจะเอตัวเอง
แล้วทำไมตามกูอ่ะ
แล้วนั่นใคร
พี่แซ่บสุด
เอาเอาเอา
ไม่แซ่บหรอก อย่านะเว้ยพวกไก่ เค เอฟ ซี อย่าไปกินหมดนะ พี่ไปเองพี่ไปเองพี่ไปเองตัวผอม
ไปเลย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 
รอด้วย ไอ้เชี่ย
จังหวะนี้ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
อุ้ยอุ้ยทำไมนี่ไก่ทำไมนี่
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ปิดประตูตีแมว
ไอ้เหี้ย
หนูไม่ได้ปิดหนูไม่ได้ปิด เขาเรียกว่าการมอนออกคือมันแบบมันมันเป็นภัยต่อเรา เราก็ต้องปกป้อง
นี่เป็น
ปิด
ตัวเอง
บอลด้วยเหรออ้วน
ประตูตีเพื่อน
นี่เป็นบอลด้วยเหรอ
น้ำลายไหลหมดแล้วเนี่ย
อุ้ย ปิดประตูตีเพื่อนอะ
คุณจะถ่ายด้วยโอเคไป
หลุมกระทืบ
แล้วค่อยเยอะอะไม่ได้มีตัวเดียวด้วย
ข้างในมีกี่ตัวก็ไม่รู้มีไก่กับไอตัวตลกแล้วสองอันอะ
แล้วมันไม่วิ่งออกมาแล้วอะ
หนูกลัวจนเยี่ยวจะเล็ดอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้เจ้ตัวเองหวายไอ้ทรีใครออกมา
พี่ลี พี่ลี
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเย่
พี่
แจ็คพอตโอ้ยสีโอ้ย
พี่ลี
โอ้ย สี่ตัว
เรียบร้อยพี่ไม่รอด
นี่อะไรเนี่ย
อ้าวแล้วเรารอดอยู่คนหนึ่งเหรอพี่จริงปะ ได้ได้มามาดีมาดีมาดีไอ้ไก่ไอ้ไก่วิ่งหนีทำไมวิ่งหนีทำไมวิ่งหนีทำไม
เออนั่นแหละเออ
อุ้ยอุ้ย
มันกลับเข้าไปในห้องแล้วหรือเปล่ามันพูดได้เนี่ย
โอ้ขอโทษขอโทษครับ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 
อะไรอะไรอยู่ไหน
ว้าย วิ่
ตัวอะไรอ่ะ
งวิ่ ง วิ่งวิ่งโอ้โอ้
พี่อยู่พี่อยู่
วิ่งกันนะแฮมตาโล
หากลับห้อง แล้วจะเข้า monitor room ยังไงอ่ะ
พี่ก็มุดเข้าไปเลย
ได้
ทำตัวเล็กเข้าไว้
อืมข้าวเหนียวพุงเยอะ
วิ่งมาวิ่งมา โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนหนูไล่ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนหนูไล่
ทำไมเอาพุงเยอะๆ
ๆอุ้ยหนูไล่เหรอน่ารักจังว้ายว้า
เฮ้ย
โดน
ยว้า
โดนโดนโดน
ยว้า
โดนหนูไล่โดนหนูไล่โดน
ย ว้ายว้าย วิ่งไวจังวะ
แต่พี่ได้กุญแจอยู่ เปิดเปิดออกเลยดีไหม
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยหนู
นะ
โอ้โน
หลุดหนูหลุด
เอ้ยเปิดกุญแจเลยดีไหมนะเปิดกุญแจเลยดีไหม
เอาอีกอะ
อุ้ยอุ้ยเอ้าอุ้ยน้องมีระวัง
แหม
ไม่กลัวพี่หนูไม่กลัว
เอาเลยน้องมี shake hand
เออไม่ไม่ไม่เป็นไร
you shake hand
ไม่มันมันมันจะดีเหรอพี่มันถืออีโต้อยู่ในมืออะ เช็คไปนิ้วหายนะพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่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 วยแล้วทำไมกูโดนอ่ะ
อ่ะแล้วมาอยู่ในนี้หมด
อ้าว
พี่มีกุญแจ
พี่พี่ระวัง
ยกมือขึ้น
กุญแจอะไรกุญแจออกเหรอ
ยกมือขึ้น กุญแจออกได้
เออเป็นไงล่ะออกไหมออกเลย ออกออกเลย
ออกกลับมาอยู่ที่เดิม
เอาว่าไงพี่
แหมครบทุกคนเลย เฮ้ยรอดคนหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ <laughs> ทำไมมันกลับไปแล้วล่ะ
ไปออกออกออก
ใช่
มีใครยังไม่เห็นหนูใต้หลังคาไหม
ไม่เป็นไรหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
เห็นหมดแล้ว
งั้นไม่เปิดรอขึ้นใต้หลังคากันเราจะไปเปิด
เอา เห็นแล้ว
ครับ
จะเปิดไหมจะเปิดไหมจะเปิดไหม
เซอร์ไพรส์ด้วยนะ
เปิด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 
ทำไม
อยู่ไม่ได้แล้
ทำไมทำไมอยู่
ว อ่ะพี่ลี่มามาห้องเซฟไปจัง
อ๋อพอดีว่าพี่ใช้ข่าวน่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่ะอย่าปล่อยพี่อยู่คนเดียว พี่กลัว
ใช่ใช่
แล้วทำไมพี่อยู่คนเดียวอ่ะ อย่านะเว้ยกูมีปืน
เอาปืนยิงผี
มันก็คงจะตุยให้อยี่หรอก โค้งเหล็กขนาดนั้นอะ เฮ้ยมาคนเดียวหรือเปล่า อย่าขังอย่าขัง
อะไรขึ้น
เอ๊ะ
โอ้ยยังไม่ไหลมาไวจัดไม่ไหลมาไวจัดเลย ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
มีพี่สองสอง
โฮลีซีโฮลีซีโฮลี
น้องมินจะ ไม่ตุยแบบตัวเดียว
No no
ชี้
อุ้ยแย่ละ
ชี้ชี้ ชี้ชี้ชี้ไม่วิ่งไวมากวิ่งไวมากชี้
น้องมินจะไม่ตุยแบบโดดเดี่ยวพี่เอา
ชี้ชี้ไม่
พี่ดีพี่ดีพี่ดี
น้องมินจะไม่ตุยแบบโดดเดี่ยวพี่เอามุดท่อเข้าไปหาเพื่อนข้างในเลย
หนูรักพี่ลีมาก
แต่ก็แบบว่าช่วงข้างหลังพี่พิววิ่งมุดท่อพาเข้าไปข้างในด้วยเลยจบ
กูเหยียดโดนหนูจิ้ม
เหนื่อย
มันไปไหนแล้ววะ
อุ๊ย ไม่รู้อยู่ไหนแต่ไก่อยู่กับซีลอตแน่นอน
โฟกัสอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่แถว
ผมเออ
เลยดีไหมนะ
เครื่องสนุกมหาปลัย
กำลังทำอะไรอยู่
เอ้ยมีกุญแจออกเลยดีไหมนะ ออกเลยดีไหมนะแม่
สามตัวแล้วพี่
ไหนๆก็ไหนๆละ
เลยดีไหมนะ
ไม่ไม่
อันนี้คือออกก็คือจบเลยเนาะ